สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เจอกันนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนกาชาดให้ 9 กับ 5 นะครับผลที่ออก 73148 นะครับไม่มา ดาวโจนส์ VIP ให้ 6 กับ 2 นะครับผลที่ออก 82016 เนาะใครรูดที่ 2 เข้าไปที่ 20 ตรงๆ เน้นๆนะครับส่วนท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 16 นะครับเน้น 62 เนาะมา 16 หุ้นดาวโจนส์นะครับให้ 6 กับ 9 นะครับผลที่ออก 15427 นะครับเน้น 62 เลยเนาะก็มา 27 นะครับหลุดไปนะครับไม่มาขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่ 23 นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแนวทางในรอบไหนนะครับค่อยติดตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับพี่ๆลาวกาชาดคืนนี้ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 สายลูดนะครับให้ไปที่เลข 6 63 64 68 03 04 08 3 ตัว 064 นะครับ ส่วนแนวทางดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP คืนนี้ให้ไป 9 กับ 5 นะครับ 9 กับ 5 รูดที่ 5 นะครับ 51 52 56 91 92 96 นะครับ 3 ตัว 952 นะครับ นะครับผมเนาะก็ให้ 9 กับ 5 นะครับรูดที่ 5 เนาะตัวเจาะก็จะเป็น 51 52 96 นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 3 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับผม 30 32 34 80 82 84 นะครับ 3 ตัวนะครับ 832 นะครับผม ตัวเน้นนะครับ 32 30 แล้วก็ 82 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนวันที่ 23 นะครับกันยายน 2568 ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ